ทุกวันนี้นะครับจะทำอะไรก็จะต้องมีพลังงานนะครับแล้วถ้าลองจินตนาการดูว่าอาคารก็ดีโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีเขาใช้พลังงานจำนวนมากมายทีเดียวนะครับและในปัจจุบันพลังงานก็มีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆจะดีขนาดไหนครับถ้าหากว่าเรามีโซลูชันสามารถที่จะมีระบบอัจฉริยะในการที่จะบริหารจัดการพลังงานได้ด้วยการเก็บข้อมูลต่างๆและในวันนี้ครับเราจะไปคุยนะครับถึงโซลูชันที่เขาเรียกกันว่า ONNEX Wireless Monitoring ด้วยและชื่อของโซลูชันนี้ก็บอกแล้วนะครับว่า Wireless ก็มีความหมายว่าเราจะมีการใช้ระบบส่งสัญญาณไร้สายประสิทธิภาพสูงซึ่งถือว่าเป็นที่นิยมนะครับในอาคารรวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมแทนที่ระบบการเดินสายในการส่งสัญญาณแบบเดิมด้วยสำหรับโซลูชันนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้มาติดตามกันครับ คำถามที่หลายท่านอาจจะมีนะครับแล้วโซลูชันตัวนี้ก็คือ ONNEX Wireless Monitoring เนี้ยเขาทำงานยังไงเขาดึงข้อมูลมาจากไหนประมวลผลอย่างไรติดตั้งยากหรือไม่นะครับเรามาคุยประเด็นนี้กันนะครับกับคุณพัฒพลเรืองเดชวรชัยครับพัฒพลต้องถามก่อนเลยบอกว่ามันเป็น wireless ติดตั้งง่ายรวบรวมข้อมูลก็ง่ายต้องถามกันว่าเอาข้อแรกเลยนะครับระบบนี้ในแง่ภาพรวมก็ทำงานยังไงครับ
ก็ตัว ONNEX Wireless Monitoring เนี่ยก็เป็นระบบส่งสัญญาณไร้สายประสิทธิภาพสูงที่มีหลักการทำงานคือเราจะติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นไร้สาย ไม่ว่าจะเป็น Smart Meter ในส่วนของตัวเช็คคุณภาพอากาศก็ตามเนี่ยเราก็ติดตั้งไปตามอาคารแล้วก็ติดตั้งตามของโรงงาน ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยก็จะส่งสัญญาณไปยังตัว gateway แล้วก็ตัว gateway เนี่ยจะรับส่งสัญญาณแล้วก็ส่งขึ้นไปบนคลาวด์ครับก็ทั้งหมดแล้วเนี่ยตัวนี้เองเนี่ยจากเซ็นเซอร์ไปยังตัว gateway เนี่ยมันสื่อสารด้วยโปรโตคอลที่ชื่อว่า ZETA ที่เป็น LPWAN 2.0 ที่สามารถสื่อสารได้ไกลถึง 2 กิโล แล้วก็ยังรองรับในส่วนของตัว
โอ้
repeater อีก ก็คือตัว repeater เนี่ยจะทำหน้าที่ขยายสัญญาณต่อจาก gateway อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยทะลุทะลวงแล้วก็ไปได้ไกลยิ่งกว่าอีกจริง ก็คือเราสามารถที่จะได้ข้อมูลมาบริหารจัดการในส่วนของการไม่ว่าจะเป็นค่าไฟค่าน้ำต่างๆ เราจะเห็นข้อมูลได้เป็น real time เลย ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของการลดในเรื่องของภาระการเดินจด ไม่ว่าจะเป็นทีม Facility Management เนี่ยเขาก็จะลดในเรื่องของการไม่ต้องไปเดินจดทุกวันละ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยลด error ที่เกิดขึ้น สมมติว่าเรามีการจดค่าเนี่ยจดผิดจดถูกเนี่ยเราก็ลดตรงนี้ลงไปแล้วสุดท้ายเนี่ยลดในเรื่องของความเสี่ยง ถ้าเกิดเราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปตรงจุดที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยมันก็จะลดในเรื่องของความเสี่ยงของทีมงานแล้วก็เป็น safety ด้วย ก็ตัว ONNEX Wireless Monitoring ตรงนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ในส่วนของตรงนี้ครับ
ถามพัฒพลอย่างนี้พอบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับทีนี้ ต้องถามกันว่าเซ็นเซอร์เมื่อสักครู่บอกว่าวัดเรื่องการใช้พลังงานก็ได้นะวัดเรื่องคุณภาพอากาศก็ได้นะครับการทำงานของข้อมูลและ
ครับ
gateway การประมวลผลเขาดึงข้อมูลยังไงแล้วก็เอามาประมวลผลจนกระทั่งเรานำไปเพื่อพัฒนาโซลูชันได้ยังไงครับ
ตัวข้อมูลเนี่ยครับจากเซ็นเซอร์ทั้งหมดเนี่ยจะส่งไปที่ gateway จาก gateway เนี่ยจะเอานำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยครับส่งไปเก็บไว้ที่ Cloud Platform
อ๋อ
ตัว Cloud Platform เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการเก็บข้อมูล Analyze แล้วก็วิเคราะห์ จากนั้นเนี่ยเราจะโชว์ผ่านตัว dashboard ให้เราเห็นภาพรวม Visualization สมมติว่าในตัวอาคารเนี่ยมีการใช้พลังงานไฟฟ้า เราก็จะรู้ว่าประเภทของการใช้ไฟฟ้าแต่ละจุดเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ค่าไฟในส่วนของตัวค่า แอร์หรือว่าลิฟต์ต่างๆเนี่ยเราก็จะทราบหมดเลย นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของตัวที่มันแจ้งระบบความผิดพลาดขึ้นมาได้ สมมติว่าเราพบว่าตัว machine เรามีปัญหา หรือว่าแอร์เรามีปัญหาเนี่ยมันก็จะแจ้งให้ทางทีม FM เนี่ยผ่าน Line หรือว่าผ่านอีเมลเนี่ยเราก็สามารถที่จะ action ได้ทันที ทีม FM เองเนี่ยก็ลดในเรื่องของการที่จะต้องไปมอนิเตอร์ตามจุดต่างๆด้วย
เป็น Smart Monitoring ถามแถมอีกนิดนึงครับพอบอกว่าเรามี gateway หนึ่งตัวเนี่ยมันสามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างไกลขนาดไหนครับ
ตัว gateway หนึ่งตัวเนี่ยครอบคลุมได้ถึง 2 กิโล
2 กิโลเมตร
ใช่ครับ แล้วยังมีตัว repeater ที่มันขยายออกไปได้อีก เพราะฉะนั้นมันจะไปได้ไกลขึ้น แล้วก็ในเรื่องของจุดอับต่างๆเนี่ยมันก็จะเสริมขึ้นมาด้วยเหมือนกัน
ชื่อ solution ก็คือ ONNEX Wireless Monitoring แสดงว่ามัน wireless ไม่ต้องมีการวางสายระยงระยาง เรื่องของการติดตั้งล่ะครับพอไม่มีสายก็น่าจะง่ายใช่ไหมคำว่าง่ายง่ายขนาดไหน
ใช่ครับ ระบบ ONNEX Wireless Monitoring เนี่ยมันติดตั้งง่ายมาก ๆ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันมีทั้งตัวที่เป็นแบตเตอรี่ หรือว่าเป็นตัวที่ไป plug in กับตัวอื่น เพราะฉะนั้นตัวเซ็นเซอร์เองเนี่ยเราสามารถที่จะวางไว้ตามจุดต่างๆ มันก็ค่อนข้างง่ายมาก ๆเลย
คือวางดื้อๆเลยนะ
ใช่วางดื้อๆเลย
ไม่ต้องสกรูไม่ต้องอะไรนะ
ไม่ต้องเลย เพราะฉะนั้นการติดตั้งในอาคารประเภทอย่างนี้ครับก็สามารถใช้เวลาเพียงแค่ 1-2 วันเท่านั้นเองก็เราก็สามารถที่จะ sense ในเรื่องของenvironment ต่างๆ แล้วก็ส่งไปยัง gateway ได้เลย
น่าสนใจมากเราพอรู้แล้วว่าสิ่งนี้เนี่ยคืออะไรขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวไปดูนะครับว่าฟังก์ชันเขาสามารถทำฟังก์ชันอะไรได้บ้างชวนพัฒพลไปดูกันต่อไป พัดครับในอาคารหรือโรงงานเองก็ดีคงจะต้องมีตัวแปรที่ต้องมอนิเตอร์หลายตัวนะครับมาคุยถึงเรื่องของตัวฟังก์ชันกันบ้างว่า
ครับ
ทางด้านของ ONNEX Wireless Monitoring เนี่ยเขามีฟังก์ชันอะไรมี Application อะไรบ้างครับ
จริงๆ ตัว ONNEX Wireless Monitoring เนี่ยมี Application ที่หลากหลายมาก ๆ เลย แต่วันนี้จะยกขึ้นมา 3 ตัวที่เรียกว่าตอนนี้มาตอบโจทย์กับหลาย ๆ ธุรกิจหลาย ๆ กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยเหมือนกัน ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว Predictive Maintenance ก็คือตัวนี้เองเนี่ยมันเป็นตัวเซนเซอร์ Edge AI Vibration หมายความว่าตัวเซนเซอร์เนี่ยพอเราไปติดกับตัวมอเตอร์หรือไปติดกับเครื่องจักรเนี่ยมันสามารถที่จะเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะ predict ออกมาได้ว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมีหรือเปล่าแล้วประเภทเป็นอะไร เพราะฉะนั้นมันจะเปรียบเสมือนกับเรามีวิศวกร vibration คอยดูกับตัวอุปกรณ์ตลอดเวลา
เหมือนเขาคุยกันได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้เราไปแจ้งเตือนผ่านตัว Line ก็จะสามารถที่จะให้ทีมช่างเนี่ยเข้าไปซ่อมบำรุง แล้วอาจจะเตรียมในเรื่องของ spare part เตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปซ่อม
เหมือนมันเป็นแบบ smart device ตัวหนึ่งแหละ
ใช่ครับ
ที่ใส่เข้าไปแล้วก็ดึงข้อมูลต่างๆมาได้
ใช่ครับ ตัวที่ 2 จะเป็นในเรื่องของตัว Energy Management
อืม
ก็ตัวนี้เองเนี่ยเราใช้ตัว transceiver เข้าไปจับกับตัว Energy Meter ทั่วไปนะครับเราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลค่าพลังงานต่างๆ
อืมอืม
ออกมาได้เพราะฉะนั้นการที่เราได้ข้อมูลตัวนี้ตัวย่อยๆแต่ตามจุดต่างๆเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะได้ข้อมูลทั้งลิฟต์การใช้พลังงานของคุณภาพอากาศ
อืมอืม
การใช้พลังงานต่างๆออกมานะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะมาออกนโยบายหรือว่าดูว่าเราควรจะต้องลดตรงไหนอะไรทำอะไรตรงไหน
อืมอืมอืม
เพื่อทำให้ค่าพลังงานเนี่ยลดลง
คือมันให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเรา
ใช่
วัดปั๊บแล้วรู้ว่าแต่ละ spot มีการใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนปกติไม่ปกติอย่างไร
ใช่ครับ คือถ้าเกิดเราเจอ peak ค่าไฟตรงเนี้ยเราก็จะได้รู้ว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันมาจากไหนแล้วเรา
สาเหตุมาจากไหน
ใช่ แล้วเราจะได้เข้าไป action ได้อย่างทันทีทันใด
ครับเรื่องของ maintenance ไปละเรื่องการใช้พลังงานไปละ มีฟังก์ชันหรือ Application อะไรครับ
ตัวสุดท้ายก็จะเป็นของคุณภาพอากาศ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัว wireless monitoring ที่ดูในเรื่องของตัวคุณภาพอากาศก็จะมีใช่ครับ
ตัวเล็กแค่นี้นะ
ตัวแค่นี้เองก็ไปแปะไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย
เออ
แล้วก็ตัวนี้เองอ่ะเราวัดทั้ง indoor แล้วก็ outdoor เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะรู้ว่าค่า PM 2.5 เป็นเท่าไหร่ ค่า CO2 ในอากาศตอนนี้มีคนเยอะคนน้อยเท่าไหร่ เพราะจริงๆแล้วระบบอาคารเนี่ยที่มันมี ventilation ที่ไม่ดี CO2 มันจะสูง เพราะฉะนั้นเราก็มีตัวเนี้ยที่คอยเช็คตัวคุณภาพอากาศเช็คในเรื่องของตัว CO2 ว่าถ้าเกิดเรามี CO2 สูงเราจะให้ ventilate อากาศเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยครับ
โอ้คือมอนิเตอร์และบริหารจัดการได้เพราะถ้าไม่มีข้อมูลก็บริหารจัดการไม่ได้ขออนุญาตถามในเรื่องของการทำงานร่วมกันครับเพราะบอกว่ามีตัว
ใช่ครับ ครับ
gateway นะครับตัวสัญญาณแล้วก็ความเสถียรของตัวระบบเขาเป็นไงครับ
ครับ ตัว success rate เนี่ยสูงมาก ๆ อยู่ที่ประมาณ 98% แล้วก็ตัวเซนเซอร์เองเนี่ยมันไม่ได้มีซิมการ์ดหรือมันไม่ได้มีตัวอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อ
โอเค
แต่ตัวนี้เองมันสื่อสารด้วยโปรโตคอลที่เป็น LPWAN 2.0 หรือของ ZETA
โอเค
เพราะฉะนั้นตัวนี้เองเนี่ยส่งข้อมูลเป็นแบบ wireless ไปยังตัว gateway มันจะมีตัวเดียวก็ที่ออนไลน์คือตัว gateway ตัวเดียว
พูดง่ายเป็นระบบปิดของเขา
ใช่ครับ
ส่วน gateway ก็ไปเชื่อมโยงกับตัวสัญญาณต่างๆแล้วก็ตัวคลาวด์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้ขอถามแทนใจของผู้ประกอบการเนาะเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของ reliability เรื่องของการดูแลหลังการขายเป็นไงบ้างครับ
ก็ตัวนี้เองเนี่ยเรียกว่ามั่นใจได้เลยเพราะว่าตัวอุปกรณ์เนี่ยทาง SCG เรา test มาเกือบหมดแล้ว แล้วก็คุณภาพตัว wireless monitoring ตัวนี้ครับเหมาะกับในส่วนของตัวประเภทที่เป็นอาคาร office building แล้วก็ในส่วนของตัว factory เอง อย่างเช่นผมยกตัวอย่างของทาง KBank Cloud ตรงนี้ครับ เป็นในส่วนของการที่ทีม ONNEX เราเนี่ยไป work ร่วมกับทีม KBank แล้วก็เรามองว่าเรามีเป้าหมายเพื่อที่จะลดค่าพลังงานลง อีกทั้งเราก็ยังดูแลในเรื่องของตัวคุณภาพอากาศให้ดีต่อผู้ใช้งานทั่วๆไปของในตึกนี้ด้วยครับ อย่าง reference ของตัว Office Building ของเราเองเนี่ยก็จะมีทั้งส่วนของ Terminal 21 มีในเรื่องของ QNCC ส่วนของตัว Factory เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัว Cement Factory เอง หรือว่าจะเป็นโรงงานของทาง SCG เองเหมือนกัน แล้วก็รวมไปถึงทางทีม Sodexo ที่เขาเอาอุปกรณ์พวกนี้ไปใช้ในส่วนของการบริหารนิคม
ก็ถือว่าเป็นโซลูชันที่ตอบโจทย์หลากหลายประการทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพัดมากๆเลยขอบคุณมากครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
เราเห็นการประมวลผลนะครับของคุณภาพอากาศก็ดีการใช้พลังงานก็ดีเพราะว่าเรามีโซลูชัน ONNEX Wireless Monitoring นะครับและถ้าท่านใดมีความสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่ ONNEX by SCG Smart Living นะครับและวันนี้ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ Cloud by KBank นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ